ความเดิมตอนที่แล้ว สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งสำหรับ MineFrost TV นะครับ โอ้ my god เออเอาเสียงด้วงไปเลย เออในที่สุด <laughs> อ่าอะไรอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอใช้เวลาทำความเข้าใจแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เรารู้ละ เราต้องลงทางไหน ลงทางนี้เดี๋ยวอืม อืม อืม เออ เออ อืม แป๊บหนึ่ง ลงทางนี้สองครั้ง แล้วก็ลงทางนี้อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อ่า เข้าใจละ ลงไปเลย นี่ อ่า ขั้นเทพ ขั้นเทพจริงๆครับ <laughs> ครั้งนี้ได้แน่นอน โอเค เมื่อกี้ครับ ไม่ครับ ดับ มา ไป ลุยเลยนะ ลุย อือหือ มุมอย่างนั้นเทพ อี อี นี่ <laughs> เหลือสองหัวใจ <laughs> โอ้ย โอเคครับ อ่า เพชร แล้วก็ลุยกันต่อ <coughs> ArtFrost ไม่เคย ใจรอดสักด่านเลยครับ กี่ด่านกี่ด่านก็ต้องมีที่ ต้องแพ้อยู่ดี เลเวลแปดจุดจุดจุด โอ้ โอ้ my god มันคืออะไร จุดจุดจุดเลยครับนี่ จุดจุดจุด จุดแล้วก็จุดแล้วก็จุด ตรงนี้แมปมันไม่โหลดเราก็โดดลงมาฆ่าตัวตายกันเอือ โอเคครับ ดูแล้วกระโดดลุยไปทางนั้น เย่ ขนาดเรือนะ เรือยังทำให้เราตายได้ เอาไม่ เย่ใช่แล้ว ปรึ๊ดอืม ด่านนี้มีเพชรไหมเนี่ย นี่ไง มาลุยกันต่อ ตัวระตตาดาดาดาโอ้ประตูยักษ์เพิ่งสังเกต ระตตา แต่ละแต่แต่ละนะนะนะระตตา มา อืม โอ้ step by step Night Vision แอปเปิลทองเออ เออ Try to run on the web. อ่ะเสียงไปแล้วกัน วูบ วูบ เออ เออไปต่อครับ ฮือสะ เจ้า โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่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 เราต้องไปถึงสิ ไปเร็วสิลูกไป เร็วเร็วเอ้ยจะตกไหม เย่อ้าวติดอีกครับ อืม อ่ะทางนี้อ่ะ อืม และกว่าเราจะออก ได้ <laughs> แจ๋วเลยเหรอ อ่า ก็ยังเร็วนะ From here step by step อืม ลงตรงนี้ มันคือแก้วยักษ์ เอออ่ะตรงนี้ครับอืม เออทางไหนต่อทางนี้ ก็ทางนี้โอ้ <laughs> เออ แล้วไงต่อ อ่า ลงตรงนี้เฮ้ยเจ้าอืม จะเสียงดวงไหม อ่ะ ลงไป อือ มันเป็นขนแกะนะครับ ตกลงไปเราไม่รู้สึกหรอก เฮ้อ ขนแกะนี่มันแข็งจริงๆ เฮ้ย อย่างน้อยเราก็รอดมาได้ อ่ะ กด ที พี ปุ่ม set day อ่ะ เซตเอาไว้ เรียว คือรางรถไฟ ดูนะครับ รางรถไฟ โอ้ เออ รางรถไฟ คือผมชอบนั่งรถไฟมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ อันลงไป อืม แหลกใช้ได้ มันต้องมีกล่องสิ เออ เราไม่เก็บไม่เป็นไรฮะ ไปต่อครับ เกิดอาการแหลกขึ้นอีกแล้ว เฮ้ยเฮล นรก มันคงจะใช่แล้ว อืม เอาไงครับท่านผู้ชม อือ อ๋อ รู้วิธีเลยล่ะ อันลงไป อันลงไป อันเล่ เฮือ Cause the first time in forever yeah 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 ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บซ่อนอีกต่อไป แต่คือตอนนี้กำลังติดเรื่อง กำลังติดเพลง Frozen อย่างงอมแงมนะครับ Let it go ขำตัวเอง โอ้ไม่ เอาไปแล้ว Let it go Let it go เกือบแล้ว อืม เออ เออ in summer เออไม่มีเพลงจะร้องครับ เออ โอ้ย ไม่มีเพลงจะร้องแล้วครับ เย่อ่าไม่ร้องเพลงดีกว่านะเนี่ยตอนตั้งแต่แรกละ เงียบเงียบเงียบอ่ะลงไปครับ ตึงตึงตึง มันมีกล่องให้เก็บไหม ถ้ามีก็จงออกมาเร็วๆเราจะจมน้ำแล้ว เฮ้อ เกิดอาการแหลกอีกแล้ว เล่นแบบนี้ผมแหลกทุกทีเลย เดท เออมันคงจะจริง มันแหลกครับ แป๊บหนึ่งนะกลับมาแวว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 โอเคครับ คือแมปนี้ไม่รู้เป็นไรนะ คือผมเนี่ย ค้างตลอดเลย ค้างบ่อยมาก อ้าว แล้วปุ่มมันหายไปไหนล่ะ ปุ่มหาย โอ้ my god ปุ่มมันหาย เออไม่เป็นไรเขาให้เรา ลงไปเราก็ต่อยได้ โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ รู้สึกมันใหญ่มาก ลงไปลงไปลงไปลง ลงไปเลยเย่ อืมโอ้เพชร เปิดมันแล้วครับทีนี้ โอ้สปีด โอ้ เอือกแล้วก็วิ่งวิ่งไปเลย เย่ อะไรอะ ที พี No checkpoint be sure to sleep Wait till be sent is load Optimus is อะไรไม่รู้ โอ้ พระเจ้า โอ้โห เมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้น โอเคครับ ไปต่อ ดูมุมนี้เราอย่างกับเราอยู่เหนือ อยู่ที่สูงมากๆ ยังไงไม่รู้ อืม สปีดหมดละ เอ้ย เราวิ่งไม่ได้ มันแหลกครับ Night Vision Speed อ่ะ อะไรอ่ะ The Bedroom ห้องนอน มา เรากินให้ตัวเอง รู้สึกดีก่อน อ่า รู้สึกดีสุดๆเลย อ่ะ เปิด เปิดสามอันแล้ว โอ้ โอ้ นึกว่าเป็นกับดัก Look for the web and the wire ครับ อืม Follow the pumpkin ตาม pumpkin ไป ใน vision อือฮึ โอ้ย อืม ไม่เฟลครับ น้องผมบอกว่าผมเฟล ตามพัมกินไป มันไม่ใช่ dropper แล้วนะเนี่ย ไอ้นี่มันคือ upper save อันเนาะ เออ night vision อีกละ นอนไม่ได้ เขาห้ามต่อยบล็อก
ไป
เชอะ อืม ไม่รู้อ่ะ มันมีหลายพัมกินมาก ผม เห็นพัมกินไหนก็ตามไป อืม เอออ่ะ เอ้ย ใช่ อือหือ <laughs> ต้องเริ่มต้นใหม่ จุดเซฟมันตรงนี้ อ่า เราจำได้ เราต้องลงตรงนี้ อ่า แล้วเราก็วิ่งไป แมป Dropper ถ้าเล่นได้ก็สนุกนะครับ เดี๋ยว ไม่ต้องตัดละ แวบเออ ตัดไปดีกว่า ตัดตอนไปถึงตรงใกล้ๆนะครับ